ถ้าท่านไม่สวมหน้ากากอนามัยออกจากบ้าน ท่านมีโอกาสที่จะถูกปรับถึง 20,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอมีเรื่องจะมาเตือนทุกท่านนะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนเวลาออกจากบ้านต่อไปนี้จะต้องสวมหน้ากากทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่สวม มันมีกฎหมายออกมาแล้วนะคะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วค่ะ ว่าถ้าใครไม่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากอะไรก็ได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะหน้ากากอนามัยเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอะไรก็ได้ขอให้สวมหน้ากากตลอดเวลาก็ไม่โดนปรับนะคะ แต่ถ้าท่านที่ไม่สวมหน้ากากกรณีไหนบ้างที่ท่านจะโดนจับโดนปรับค่ะ มาฟังกันนะคะ ถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเราจะปฏิเสธว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้แล้วนะคะสำหรับกรณีใดบ้างที่ท่านจะถูกจับถ้าไม่ใส่แมสหรือไม่ใส่หน้ากากนะคะ จะเรียกแมสหรือมาสหรือหน้ากากหรือหน้ากากอนามัย หรือจะใส่หน้ากากอะไรก็ได้ขอให้ใส่นะคะ แต่ว่าเป็นหน้ากากที่ป้องกันน้ำมูกน้ำลายกระเด็นทั้งกระเด็นออกทั้งกระเด็นเข้านะคะถ้าท่านสวมหน้ากากแบบนั้นก็คือใช้ได้นะคะ กรณีใดบ้างที่จะโดนปรับหรือไม่โดนปรับนะคะ กรณีที่1ก็คือถ้าท่านขับรถยนต์ไปคนเดียว เป็นรถยนต์ส่วนตัวไม่มีผู้โดยสารร่วมก็คือขับคนเดียวนี่แหละ ไม่สวมหน้ากากอนามัยก็ไม่โดนจับนะคะป้าปอจะชอบพูดแต่หน้ากากอนามัยจริงๆแล้วหน้ากากอะไรก็ได้นะคะ อันที่2ก็คือกรณีที่ท่านขับรถแล้วก็มีผู้โดยสารไปด้วยมากกว่า1คนก็คือตั้งแต่1คนขึ้นไป ถ้าไม่สวมหน้ากากแล้วไปเจอด่านหรือไปเจอตำรวจ เขามีสิทธิ์ที่จะจับท่านนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เดินทางไปด้วยกันก็ต้องสวมหน้ากากนะคะ ถ้าท่านออกนอกบ้านต้องสวมหน้ากากเท่านั้นค่ะ เรื่องที่3ก็คือถ้าท่านถูกตำรวจจับระหว่างเดินทาง หรือว่าออกไปนอกบ้านนี่นะคะตำรวจไม่สามารถที่จะออกใบสั่งแล้วก็ปรับเงินท่านได้นะคะ ท่านจะต้องถูกคุมขังส่งตัวไปให้โรงพักค่ะ พนักงานสอบสวนที่โรงพักจะทำสำนวนส่งฟ้องท่านตามพระราชบัญญัติควบคุมโรค ซึ่งท่านจะมีโทษปรับสูงสุด 20,000 บาทต่อคนนะคะ ไม่ใช่ว่าทั้งรถมี 10 คนก็ปรับ 20,000 บาทเท่านั้นหารกันก็ได้ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ละคนจะถูกปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ก็คือมี 10 คนท่านก็จะต้องถูกปรับคนละไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ตอนนี้หลายจังหวัดก็ถูกปรับไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็ปรับที่ 4,000 บาทต่อคนค่ะ ก็คือจะปรับเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกิน 20,000 บาท เขาก็จะพิจารณาตามสมควรนะคะ แล้วพรบนี้นะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ 18 มกราคม 2565 ค่ะป้าปอก็เลยรีบมาเตือนทุกท่านนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับป้าปอจะมีไลฟ์สดทุกวันนะคะ ช่วงเวลา 20.30 ถึง 21.00 ป้าปอก็จะโผล่มาช่วงนี้แหละ ก็อย่าลืมมาพบกับป้าปอสดๆคุยกันนะคะ คุยกันด้วยตัวหนังสือนะคะ ถามอะไรมาป้าปอก็ตอบเป็นคำพูด ส่วนพวกเราก็ถามเป็น อักษรนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็เขียนไว้นะคะป้าปอจะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็ ลาก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็เจอกันในไลฟ์สดด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ